ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน กราบสวัสดีงามๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมื้อนี้นำพาทุกท่าน ไปพบพ้อกับปรมาจารย์เรื่องตัวเลขครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เฮาสิไปพบพ้อกับเสี่ยจวนครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทาง ของเสี่ยจวน ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ตัวเลขและแนวทางของเพิ่นจะออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง เพิ่นเข้าที่เด็ดมา2งวดแล้วครับพี่น้องงวดนี้งวดที่3ที่เข้าเต็มๆนะพี่น้องเนาะมาไปตามแนวทางเสี่ยจวนครับพี่น้องบ่หลายสิยายห้างครับพี่น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตที่เด็ดจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ไปพี่น้องไปพบพ้อกับเสี่ยจวนครับพี่น้องเชิญครับ
บ่ฝากใหญ่นำ
รอบที่สองครับเสี่ยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับครับ
มาดูมาพร้อมกันสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ผมก็มีแนวทางว่าสัญญาว่าจะให้แต่ที่วัดปูเททอง
ครับ
ครับ
ผมก็ว่าได้ให้แต่ว่าให้พร้อมกันคู่พร้อมกัน
ครับผม
ครับ
ที่นี่ที่เดียวครับ
ที่
ครับ
ค่ะ
นี่ที่เดียว
ผม คืองวดก่อนอ่ะผมก็ให้แบบนี้เนาะเท่ยเดียว
ครับผม
งวด 58กับฟันได้58เนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ
งวด42ก็ได้42แล้วครับ
ครับ
งวดนี้คือผมฝันว่าฝนตกดีเนาะ เขาเจ้าหาอึ่งหาอย่างเขาเจ้าชวนผมไปหาอึ่งนะผมก็ไม่เคยไปดอก ไปหาอึ่งให้ผมถือวิ่งแหม่
ครับผม
ถือวิ่งหาซอนเอารถเพิ่นวางสิ
อืม ครับผม
ไปน่ะ ผมได้ไปเขาจะว่าไม่ใช่บวกจะไปลงไปสอนมาสั่น ผมได้ลงไปสอนเอาเด้นี่ความฝันน่ะ สอนตักเอามาโลดมาเท มาเทเลยตักแล้วมันก็เทขึ้นมาเลย ไปแล้วบ่ได้เด้อื่น
โอ
อืม
ไป้ได้เงินบาทนี่แม่ตัก
ครับผม ไป
เอาไปสอนไปหาอื่นก็ได้เงินฮะเนี่ยดอก
โอ้ ไปหาเอื้องได้เงิน
เงินเหรียญละ2 บาท7 เหรียญ
อ
อืมื
ม
2 บาท 7 เหรียญ
เงินเหรียญทองแม่ เหรียญทอง7
เหรียญละ
เหรียญครับ
7 เหรียญ
เหรียญ2 บาทแม่
ครับผม
เป็น7 เหรียญ จะลงไปสอนเอาโลดไปเพิ่นว่ามันได้โลดเพราะมาเทออกกันมีแต่เงินเหรียญ
โอ้
7 เหรียญ
7 เหรียญ
อืม
7 เหรียญ เหรียญทองเลยนะครับ จะลงไปสอนเอาอยู่ข้างล่างนี่มันว่าสิเป็นเลขล่างมาได้แท้
อื
โอ
ม
ให้ไป้แยกบนแยกล่างไม่ได้ว่าจะแยกบนแยกล่างให้ได้เป็นยัง
ครับ
ก็ว่ามีอย่างหลายบ่ล่ะ
ครับ
มันเหรียญ2 บาทก็เป็น27เท่าตัว
โอ
อื้ ม
แม่นว่าล่ะล่างล่างเลย
27 ล่าง
บ่ให้ซื้อหลายเลย 27 แล้วก็
ครับ
มันมี7ล่ะไป
ครับผม
เออมันเป็น7เหรียญเนาะเหรียญละ 2 บาท
ครับ
ก็ซื้อ27 72กลับไปนำ
72กลับไว้นำ
แล้วก็มันกลมๆก็เป็น0770นี่แหละนะว่าหาฟังของปูนะมันจะตรงกันบ่
07 70นะครับเนาะ
เออ71นำซะเอาซ้ำนี่70 71 72น่ะผมให้
เอ
ครับผม
ซ้ำนี่
อ
ล่างอย่างเดียว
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 ล่างอย่างเดียวนะ
โอ้ครับ
เออล่างอย่างเดียวครับ
71นะครับเนาะ
เออไป พูดไปหาอื่นก็ได้ไปได้เงินว่าดิพี่
ครับ
อืม
เขาเจ้าได้ว่าเจ้าของได้แต่เงิน
ได้แต่เงิน
ครับผม
<laughs>
คันแม่นสายวิ่งสายเลียนเด้อันเสีย
ก็วิ่งเจ็ดเลยแหล้ว
วิ่งเก็ตตัวเดียว
เออก็ล่างเท่านั้น
เก็ตตัวเดียว
ครับ
อืม
ก็เอาเท้าเงินของตัววิ่งแล้วก็ได้
โอ
ไม่ได้เฮ็ดจังไดก็ซั่น
้ ครับ
นี่แหละได้ว่าอยากบอก FC ให้มันรู้จักกัน ฟ้าวไปเสื้อเลยครับผมปล่อยไปมันจะเตรียมทันทีเลยเพราะว่า
โอ้ครับผม เข้าสองงวดซ้อนแล้ว
สองงวดแล้วครับ แล้วมาขอเป็นพิเศษก็บ่ให้
ครับเออ
บัดนี้มันมีอีกคืนที่สองคืออันนี้ขึ้นเลขล่างเลยนี่มันได้ขึ้นเลข
ครับผม
ครับ
อันนี้
ครับ
เลขบนก็มีอีกต่างหากนี่
โอ้ครับ
เลขบนก็มีอีกต่างหาก
เพิ่นแยกบนแยกล่างให้พี่น้อง
ครับผม
แยกให้เรื่องงวดเนี่ย พูดหน่อยก็แยกบนแยกล่างไปเลย
ครับผม
อืม
ให้ FC ลองตีเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่า เลขน่ะผมว่า มันได้7เหรียญเหรียญละ2 บาท
ครับผม
เหรียญทองนะครับ
อืม
ครับผม
นี่ล่ะนะว่ามันเป็นที่มาของเลขตัวนี้บ่ จังซี่นะ
ครับ
อืม
บัดนี้เลขบนมื้อนั้นผมฝัน ฝันว่าขี่รถคันของผมไปแสงบุระ เด็กน้อยเป็น ยิงหนังสติ๊กไปถือกันเลขรถผมจ้ะ
โอ
ครับ
อื้ม
ถือเลข4ม่นมิ่งกิ่งอยู่
อืม
ไปถึงเลขสี่
เออเลขรถผมน่ะ4652กันบ่
ครับผม
4652
เออเลขรถผมน่ะ4652
ครับผม
แต่มันถือตัวเดียวแต่4อยู่หั่น
อ่า
เลขหนังสติ๊กเป็นหูกลม คือลืออยู่ นี่แหละผมว่า มันจะมี4นะครับเลขตัวนี้เด็กน้อย2 คนไปไล่
อื ม
มันยิ่งกับไปถือทะเบียนรถผมแหม
โอ้ครับ
ถือเลข4ตัวเดียว
เออ
เอามาอีกแล้ว4หั่นดอก
อ่า
บนเลยนะครับ
<laughs> บนสี่อยู่บนเลย
บนเลยว่าก็ได้
โอ
ห้าสอง
้
แต่ผมให้ มัน4เป็นตัวหลักแล้วเอาจังซี่ดีบ่
ครับ
เขาซื้อ42 45 46เขาตัว
อืม
โอ้42มันออกแล้วคือเอาอีกอยู่บ่
โมเนียเด้อครับโมเนีย
บ่แน่เด้อครับ
แหน่เนาะค่ะเนาะ
ได้เสีย
ออกแล้วออกอีกก็ได้ครับ
เป็นไปได้เบิดเลยครับ
แต่ว่า ลูกขี้หินน่ะม่อนมือขี้หินมันเป็น40นะเอาไปอีกนะ
เออ 40นะครับเนาะเออ
เอ อ
ถูกต้องแล้วเนาะ
ครับ
บน42 40ป่ะครับ
40 45 46ครับ เลขรถเนาะ
40
มันยิ่งถึงรู้ตัวเดียวตัว4เมืองเกิงเลยเด้
45 46
มันชัดเจนนะ
ครับผม
โอ้
อืม
นี่แหละแยกบนแยกล่างให้เขาเจ้าซื้อเอา
42
นั่นเลขนอนเอาเนาะมันจะเป็นจังซี่
ครับ ครับผม
ใช่กี่บ้างเลยมันมาจังซี่
ครับ
ถ้าจะวิ่งก็วิ่งเอาซะให้เขาเจ้าวิ่งซะเนาะ
คันวิ่งก็วิ่งบนนี่วิ่งซี่บ่ครับ
4 กับ2เลย
เออ4กับ2เลย
ว่าอยู่คิงนิ่งเลย
อยู่คิงนิ่ง
ยังเฮ็ดจังไดแล้วมันอยู่เลย
ครับผมครับผม
ลากให้เจ็ดตัวเดียวก็ออกมาก็เต้นยาโลด
ครับผม
ผู้อยากกินหยังก็สั่งไว้เลยก็ได้จังซี่เดี๋ยวซื้อมันได้เด้
ครับ
บ่มันซื้อบ่ได้ก็ไปสั่งกินเจ้าของขาดทุนเด้
<laughs>
ขาดทุนเจ้าของเลยเพราะว่า ได้แล้วก็ไปซื้อบ่ได้ซื้อจักบาทเต้นมาซั่นบ่ลืม
ครับ
ไปเอาเลขสายอื่นมาเรียนจังซี่บ่ได้เด้
เออ
ลืมเลขผมซ้ำบ่ได้กินซ้ำจังซี่
ครับ
ให้ห้ามลืมเลขตัวนี้
อืมครับ
มี4กับ2นะครับล่าง7ตัวเดียว
ล่างเก็ตตัวเดียวโอโรเลยครับ
อันผู้มีทุนหน่อยก็เอาตั้งแต่72ก็ได้มันเป็นเงินเหรียญ2บาทเนาะ
ครับผม
ครับ
27 72เท่านั้น
อืม
อันนั้นกัน8เนี่ยนะอันนั้นกัน 71 70น่ะ
กันแปด
กัน8ลงมาแต่ว่ามันเป็นกลมแม่งกันเหรียญทองมันกลมเลยว่าจะเป็น70นำ
ครับ อืม
อันนึงก็เอามาเพียไว้ซื้อดอกกันมันเสียบกลางอะนะ
ครับครับผม
ถ้ามันเป็น70กับ72ล่ะเลข
ตัวเน้นๆก็คือ72กับ 27แล้วก็ครับผม
กระบวนก็มีแต่4
ครับ
ก็ซื้อเท่านั้น4กับ 2 เรียกเอาวิ่ง4กับ2อะไรคือจะว่าอ้าวอีกละออกตัวเก่าอีกละก็จะว่าอีก
บน ครับบนกับวิ่ง 4กับ 2 ให้ ครับ
มันนึกออก642มันคือออก042อีกก็ยากอีกละนี่ก็ได้
ครับผม
<laughs> แม่นว่าล่ะมันก็บ่ฮู้จักจักคน
ครับ
ที่ผมบอกไปนะมันเป็นแนวทางนะครับเด้อให้เป็นเบิ่งให้เบิ่งก่อน
ครับ
ผู้ใดมักคือผมยังเอาจังซี่นะครับ
ครับผม
แต่ผมน่ะมันแม่นแม่นอีหลีครับ2งวดตรงๆเลยเนาะ
สองงวดซ้อนแล้วครับ
ซุมนั้นมันได้กลับอยู่งวดก่อนนั่นงวดมัน58กับ42บ่ได้กลับเลย
ครับผม ครับผม
เพราะว่า8อยู่ท้ายก็ออก8อยู่ท้ายเลยตัวเน้นให้58
เรียนให้ซี่ก็เขาซี่ตรงๆเลย
42ตัววงให้เนาะ
ครับผม
42เลยว่ามันวันนี้วงให้2772
ครับงวดนี้วงให้27กับ72ครับผม
บนก็เอาตามนั่นล่ะเอา4ล่ะ
ครับบนคือหลักซี่
ผู้มัก2ยังก็เอาได้จังซี่นะครับ
ครับผม คันมันซื้อสุดนี้แล้วนอนอยู่ก็ได้
ได้แล้วออกมาก็ได้เลย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวมันจะซื้อได้บ่เท่านั้นล่ะเนาะ
ครับอันนี้เลขสายฝันนี่ครับนี่
สายฝัน
ครับสายฝัน
เลขนอนเอาบ่
เลขนอนเอา
บ่เป็นเลขอีหยังเด้
ครับ
ก็จะพาไปหาอึ้งไปได้เงินฮะนี่แม่
เออ
เป็นตาสร้างบ่
ครับผม
เอาอันเฮียจะกินอยู่บ่อึ้งมากินแล้วเนาะอันเนาะเพิ่นเอามาให้ก็กินเมื่อก็ไปอยู่ปากชมเขาจะก็อยู่เชียงคานเขาหมู่อยู่มาแต่ลาวเขาจะข้ามมา
ครับผม
เอาอึ่งมาให้กินทั้งต้มงูสิง
ครับ
ไอ้เหี้ยก็กินเป็นที่ว่าจะไปซื้อไข่มาทอดให้กิน
เออ
มันยังมักตัวขนาดดอก สัตว์ป่ากินหมดแต่บ่กินแต่ฤาษีหั่นดอกว่าเขาฟัง เอาไปยังคือบ่กินฤาษีขี้เดียดหนวดมันนั่นดอกมันเป็นตาซักเนี่ย บอกตลกกับเพิ่นน่ะนะ
ครับผม
สัตว์ป่าว่าไปเที่ยวบ่กินมันกินมะม่วงดิ
เออ
เพิ่นกินมะม่วงหน่อยเขาจะบ่เฮ็ดเป็นของหวาน เอาในออกเอาเขายัดเป็ดออกมากินกลับหมดแล้วเฮ็ดเป็นเมิดอันนี้ก็ได้หั่นดอกอันนี้ก็คนรุ่นเก่าอยู่หั่นดอก
ครับ โอ้
ครับ
มันว่ามันกินบ่เป็นว่าซั่น
งวด งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเสียมีกำไรหลายบ่ครับ
600,000 กว่าบาทครับ
600,000กว่าบาทโอ
แต่ก็บ่ได้ซ้ำเสี่ยเอกกับ
้ ครับผม
แม่ครู่อยู่นี่เนาะของปู่อยู่เนี่ยเพิ่น
ครับผม
เสี่ยเอกกับแม่ครู่ได้3 ล้าน
ครับผม
แต่ผม มันลงทุนหลายนะครับ
ครับผม
เอาแต่ กำไรมันเหลือเท่านั้น630,000 เออ
ครับผม 630,000เนาะครับเนาะ
ก็เอาจังซี่ผมบ่ให้มันพลาดนะ
เออ
ครับ
งวดก่อนก็ได้600,000 กว่าสองงวดก็ได้ล้าน
ครับผม
ไม่ไปหาเงินได้เดือนได้ล้านบ่
เออครับผม
ผมเอาให้มันถือไปก่อน
ครับผม
ครับ
ผมเอาตัวมันชั่วไปก่อนเรียกผมอาจสิหลายตัวเพราะมันฝันเอาเนาะ
ครับผม
ครับ
จังซี่แล้วคือตั้งสติเขายิ่งไปเด็กน้อยสองคนไปถึงเลข4จังซี่ผมซื้อจะได้4ว่ะ
ครับ เลขสี่มุ่นมองกล้องอยู่ติ
รูปอ้างมาก เลข4
ครับผม
มันเป็นจังไดผมก็ได้ว่าสิเป็น40บ่มันเป็นม่วนๆเนาะแล้วลูกขี้หินก็คืออยู่เด้
ครับผม ครับ
ไอ้ FC พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ถ้ามักก็ยังเอาบ่มักก็บ่ต้องเอาจังซี่นะครับ
ครับผม
ครับ
มี4กับ2บน
ครับ
แยกให้พร้อม
ครับ
ล่างล่ะเพิ่นว่า7ซะ
อ
เอา7ตัวเดียวเลย
ืมเจ็ดตัวเดียวเลยเนาะครับล่างเนาะวิ่ง
เจ็ดตัวเดียว
วิ่ง7โลด
วิ่งเจ็ดไปเลย
สายวิ่งสายหลุด
ครับ สายวิ่งสายหลุด
บ่แม่นมาแต่สายทหารสายตำรวจนี่
ครับ
สายแย่ไข่มดแดงเอามาเนี่ย
เออครับผม
เรียกสายแย่ไข่มดแดงแล้วมันเข้าคุกงวดเนาะยิ้มเนาะ
ครับผมครับผม
เข้าคุกงวดได้นะครับบ่แม่นว่านั่นเราไปเปิดเบิ่งคลิปย้อนหลังนะครับผมเอาผมตัวน่ะ
ครับเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับเด้อ
ผมบ่ได้หวังหยังจาก FC สักต่างจักอย่าง
ครับ
นะครับ ผมซื้อผมลงทุนเองผมยังบอกจังซี่นะครับ
ครับผม
แม่นครับ
ผมจะได้ คู่งวดอยู่ดอกได้คู่งวดทั้งใดน่ะ
ครับ
ยังไม่ได้สร้างคือเลี้ยวเท่านั้น
ครับผม
จังซี่นะครับ
พอยิ้มเพิ่นฝากมาบอกว่า
อะไร FC พิจารณาเบิ่งชอบก็ตาม
ช่องพ่อบ่มีเสียง
ชอบต่างก็สวนมันว่าเราบ่ได้เกี่ยวกัน
ครับ
เพราะว่าเลขผมเป็นเลขนอนเอาเด้อครับเด้อ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่ก็เป็นตัวเลขและแนวทาง จากของเสี่ยจวนนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ครับตัวเลขและแนวทางออกมารูปแบบนั้นนี่ครับพี่น้องเน้น 72 27 71เรือตัวเลขของเพิ่นมี 72 27 71 70 เลขเพิ่นเน้นล่างพี่น้อง แล้วก็ตัวบนของเพิ่นก็มี 42 40 45 46ครับพี่น้องเลขบ่หลายตัวดอกครับพี่น้อง FC ทุกท่านนำมันทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้ตัวพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ก็ โชคๆมันๆลำๆรวยๆสุขุสุขคนครับประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ครับพี่น้องตัวเลขและแนวทางของเสี่ยจวนครับ ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ โชคโชคมันมาลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สมมติว่า FC เพิ่นบ่มัก72เอา7อื่นก็ได้ เห็นบ่ล่ะ
ครับผม
คือมันฝันจังซี่มัน เงินเหรียญ2บาทได้7เหรียญเอาสวิงไปสอนนะ
อ
สอนแล้วมาเทลงเฮ็ดสิแม่
ืม
มันสิได้อึ้งนำเขาติว่าสิคูบบ่ได้คูบจักเทื่อได้เงินซ้ำ
ได้เงิน
<laughs> ก็ยังว่า FC ลองพิจารณาเบิ่ง นี่ล่ะผมอยากให้เบิ่งว่าอยากให้ลองเบิ่งงวดนี้มันสิเข้าบ่ ทุกงวดมันเข้านะครับ งวดนี้มันสิเข้าบ่ จังซั่นล่ะเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
เอาจังซั่นล่ะเพราะหอมปากหอมคอ
ครับผมครับ
ให้ได้ทุกคนเนาะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเสียเด้อครับที่ให้แนวแบ่งปัน
ให้ทุกท่าน
ครับผม
ให้เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ให้เขาเจ้าร่ำๆรวยๆทุกคน
ครับผม
ครับสาธุ
ครับ
ลองเบิ่งครับนะครับเด้อซื้อไว้7227บนล่างอย่าง
ครับ
ล่าง
เดียว
ครับ
ครับ
บนก็มีตั้งแต่คือว่าล่ะ
ครับผม
สี่รูปอ่างมางอยู่
ครับผม
ครับขอ
รูปปานสร้าง
ครับผม
อืม
มันเป็นไคโอโลเอาซะละเนาะ
คร
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับร่ำรวยทุกคน
ับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ร่ำรวยทุกคนครับครับครับ
ับสวัสดีครับ ครับนี่ก็เสียจวนครับพี่น้อง